กองทัพภาคที่สี่นะคะได้มอบเงินกองทุนใบตุนมานแก่ผู้นำศาสนาและผู้นำชุมชนขับเคลื่อนโครงการมัสยิดสานใจป้องกันภัยยาเสพติดค่ะ ที่ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดยาแมะตือเบาะหมู่ที่สิบตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพันโทชลัดศรีวิเชียรรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่สิบเอ็ดเป็นประธานมอบเงินสมทบทุนใบตุนมานพร้อมด้วยของยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแก่ผู้นำศาสนาและผู้นำชุมชนด้านรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่สิบเอ็ดได้กล่าวว่าเงินที่ช่วยเหลือที่นำมามอบในครั้งนี้เป็นโครงการมัสยิดสานใจป้องกันภัยยาเสพติดของกองทัพภาคที่สี่ที่นำหลักคำสอนทางศาสนาและแนวทางสันติวิธีมาแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการใช้มัสยิดเป็นศูนย์รวมใจซึ่งนอกจากจะทำให้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ลดลงครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองของผู้ติดยาก็ให้ความไว้วางใจยังเป็นส่วนหนึ่งในการก่อเกิดสันติสุขให้กลับมาอย่างยั่งยืนในพื้นที่ภาคใต้ด้วย